ก็ให้ สิบ คะแนนเต็มครับ ดูแลลูกค้า take care ลูกค้าครับ แจ้งรายละเอียดทุกอย่างครบครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเบียร์จะพามาส่งรถเป็น Toyota CHR ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ลูกค้าตัวจริงกันเลยค่ะ พี่เห็นรถจากที่ไหนคะ
วันทูคาค่ะ
ทำไฟแนนซ์กับที่ไหนคะ
นาคินครับธนาคารเกียรตินาคิน
เกียรตินาคิน <chuckles> เกียรตินาคิน
เป็นยังไงบ้างคะการบริการของเกียรตินาคิน
ดีครับ ผ่านง่ายแล้วก็ดันทุกเคสด้วย ขอบคุณมาก ๆ ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะการบริการของเต็นท์คาร์ดีๆ การบริการของเบียร์เป็นยังไงบ้าง
ก็ให้ สิบ คะแนนเต็มครับ ดูแลลูกค้า take care ลูกค้าครับ แจ้งรายละเอียดทุกอย่างครบครับ
ขอบคุณลูกค้านะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ หากลูกค้านะคะท่านใดที่สนใจดูรถเชิญได้ที่เต็นท์คาร์ดีๆ พระราม ห้า นครอินทร์ค่ะดีพร้อมทั้งรถดีพร้อมทั้งบริการ หรือติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ หก ศูนย์ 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 ค่ะวิยินดีให้บริการเต็นท์คาร์ดีๆนะคะ